อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำวังบอนนะครับ นครนายกนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้กำลังจะหาจุดกางเต็นท์นะครับยังหาไม่เจอนะครับ เดี๋ยว ข้ามสันเขื่อนไปก่อนนะครับ อยู่ทางด้านนู้นนะครับเอาเห็นแล้วครับ อ่าผมเห็นจุดกางเต็นท์ทางด้านนู้นแล้วนะครับ ไปกันครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงอ่างเก็บน้ำวังบอนแล้วนะครับ ต้องรีบเลยครับ ตอนนี้เริ่มที่จะมืดเลยครับ เดี๋ยวไปหาจุดกางเต็นท์กันก่อนดีกว่าครับ มามาสภาพนี้นะครับ <laughs> ที่ตรงนี้มีคนนะครับ
ดียังพอมีแสงหน่อย
ก็เขาก็ทำเป็นช่องๆนะครับสำหรับเต็นท์แต่ละช่องนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับเดี๋ยวผมเลือก เอาตรง ตรงนี้ดีกว่าครับเนี่ย เดี๋ยวเราปิ้งย่างกันทางด้านนี้ครับ เอาใหม่อะไร โอ้มีน้ำตกด้วย ก็ข้างหน้าจะมีน้ำตกด้วยนะครับมีเรือล่อง ตอนนี้ผมก็กางเต็นท์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทางด้านนี้นะครับ ก็จะมีเต็นท์ นักท่องเที่ยวมากางกันเป็นกลุ่มๆนะครับ เต็นท์มาก่อนได้ยุงเข้าครับ
เปิดร้านหมูกระทะเหรอครับ คุณเปิดร้านหมูกระทะเหรอ
เปล่าครับ
อ่า
มาเที่ยวกันแล้วก็
อืม
เอากล้องมาถ่ายคลิปเพื่อนให้เพื่อนดู
มืดแล้ว
ข้อมือดีฮะ
เจอแล้วไหม เป็นรั้วทางเดินมั้ง
มันน่าจะเป็นทางเดินครับ
เพราะว่าดูจากต้นไม้ <laughs> ต้นไม้
ใช่ใช่น้ำมันขึ้นครับ
ต้นไม้ ใช่
ตอบ
อ้าว
เดี๋ยว
อ่านแอปตัว
เดี๋ยวเช็คขาลูกก่อนนะ
อ่านรู้สึกของพ่อแล้วแม่ทำของพ่อแล้ว
ไอ้แม่ปิดที่นี่ไว้อย่างเดียวนะ ต้องต้องปิดแล้วเดี๋ยวแมลงเข้า
โอ้เริ่มไหม้ จะไหม้แล้วฮะไฟแรงครับ
เออยังไม่ได้เอามาเลยครับมาเดี๋ยวมาเอามาเอาให้ เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวได้เลย
ก็วันนี้รีบมานะครับ แวะตลาดที่ ในตลาดในนครนายกนะครับ แล้วก็ รีบจะมืดมาไม่ทัน เข้าตลาดก็ ห้าโมงกว่าแล้วครับห้าโมงเย็นนะครับ ได้มาแค่นี้นะครับ ประทังชีวิตไปก่อนครับวันนี้ ไม่ต้องโอ้ย โอ้โอ้ยสีสดใสสวยงามเลยครับโอ้โห ไฟกำลังพอดีนะครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมทำน้ำจิ้มก่อนนะครับเดี๋ยวมานั่งกินกันครับ
อ่าโอเค
อะไรอีกทำอะไรอีกอะ มีย่างย่าง
เออหมึกย่าง อาหารพวกกันครึ่งทาง แต่ก็มี หอมกลิ่นตะไคร้ ชอบเบล โอ้
วันนี้มามืดไปหน่อยครับ ไม่ทันได้เห็นวิวเห็น มาก็รีบกางเต็นท์รีบทำก่อไฟนะครับ จนไม่ได้ไปเดินดูสถานที่นะครับ มืดแล้วฮะ
หยอดน้ำ
จะได้ของแบบที่โป๊ะนะ ตักน้ำมาถังสบายแล้ว
กิน
อืม
กุ้งกันครับ
เดี๋ยวป้าเจนย่างปลาหมึกก็พอแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดมีแล้วอ่ะ
บรรยากาศดีมากครับ เดี๋ยวต้องมาใหม่อีกรอบนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า อ่ารีบไปแล้วก็ จะกลับมา อ่าเช็คอินที่นี่ใหม่นะครับ วันนี้ไม่ทันครับ พรุ่งนี้ต้องเดินทางต่อครับ
ผัดกะเพราร้านมะยังอร่อยเลยมะไปทำกับข้าวอร่อยมะที่ไหนกูเป็นคนทำ
ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ อ่าสถานที่จุดกางเต็นท์
ไปกินส้มตำร้านมะเขาบอก
อ่างเก็บน้ำวังบอนครับ ของจังหวัดนครนายกครับ มาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
จ้ะ
ทั้งมีทั้งน้ำตก มีทั้งเรือพายแล้วก็
พอไอ้มะเอากินอย่างเงี้ยมันเป็นอาทิตย์ทำตำกิน
สถานที่บริการ จุดต่างๆ ครบวงจรครับ
คือแล้วที่นี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับสำหรับลูกอ่านักท่องเที่ยว
เปิด หกโมงเช้า แต่ตอนตอนที่เปิดมาเมื่อสักเราเพิ่งเปิดอ่างเก็บน้ำเพื่อให้นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์ได้นี่
ครับ
ยังไม่ถึงสิบวันเลยครับ เพราะว่าตั้งแต่ตอน
อ๋อโชคดีมากที่มา
ครับตั้งแต่ต่อเนื่องมาจากโควิดมาครับ
อืม ครับ
ครับผมเพิ่งได้เปิดครับ เพราะว่ามันมีหลายหน่วยงานที่เรารับผิดชอบไม่ได้
ก็เห็นป้าย เห็นป้ายว่าปิดหกโมงนี่เพิ่งจะ
ครับผม อย่างหน้าน้ำ
น้ำขึ้น
หน้าหน้าน้ำเป็นของชลประทานครับ
ครับ
อย่าง ล่องเรือเป็นของสหกรณ์อย่างข้างบนเป็นของเจ้าหน้าที่ของอุทยานที่คอยดูแลรักษาความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวครับผม
อืม แบ่ง ตอนนี้ก็ไม่ได้ปิดหกโมงแล้ว
ก็ สี่ทุ่มเราจะปิดด่านไม่ให้รถเข้าออก
อ๋อ
เพราะว่าเป็นสันเขื่อนเป็นของชลประทาน
อ๋อ
นักท่องเที่ยววัยรุ่นเขาจะมากันเยอะมานั่งอยู่ที่นี่แล้วขับรถมาแล้วเข้ามาก่อกวนในนี้ก็ได้หรือว่ามา
ครับ ใช่เมื่อกี้ก็ผ่านมาเห็น ใช่
ผมก็ไม่ทราบ เพราะว่าเราเป็นเจ้าเจ้าหน้าที่เรามีน้อย
อ่าเดินไปเลย <laughs> ใช่
เรามีทั้งหมดแค่ห้าคนเองครับ อยู่ที่นี่เราดูแลอาจจะไม่ทั่วถึง
อ่า
เราทำงานทุกวันช่วยกันทำครับ อยู่กันห้าคนนะครับ ช่วยกันทำผัดบางทีอยู่เวร ออกเวรมาก็ยังไม่ได้พักผ่อนเลยครับ
ครับ
ก็ดูช่วยกันครับ ถ้ายิ่งเป็นวันหยุดหรือว่าเป็นวันเทศกาลอย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับ
นักท่องเที่ยวจะเยอะมากเราก็ ตอนนี้คือที่ว่าเมื่อก่อนเราไม่ได้เก็บค่ากางเต็นท์นะครับ
อ่า
ตอนนี้ที่เราเก็บกางเต็นท์เต็นท์ละยี่สิบบาทคือเราจะใช้เงินตัวนี้
อ๋อหลังยี่สิบครับ ครับ
ไปซื้ออุปกรณ์ที่มาซ่อมบำรุงห้องน้ำและมาบำรุงหลอดไฟตามรายทางให้กับนักท่องเที่ยวสะดวกสบายครับผม
ซ่อมซ่อมบำรุง ครับ ครับ
ครับ
โอเคพี่ชื่ออะไรฮะ
อดุลครับ
อ่าโอเคครับผมพี่อดุลมากครับ
ครับผม ครับผม ครับหกห้า ห้าสามแปดสองเก้าหนึ่งสองครับผม
อ่าติดต่อมาได้นะครับถ้าจะมากางเต็นท์
ครับติดต่อมาได้ครับ สอบถาม
พี่อดุลนะครับ
ครับผม
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้อากาศมันเริ่มอบอ้าวนะครับ ต้องอาบน้ำครับ แต่ไม่ได้เอา ผ้าเช็ดตัวมาเลยครับ ไม่ได้อะไรมาเลยครับ ก็ห้องน้ำก็จะอยู่ทางด้านนั้นนะครับ ตามผมมาเลยครับ ไปที่ไหนเจอทุกที่ครับเจ้าตู่ <laughs> ก็สังเกตนะครับ เดินไปตลอดจะมีร้านของชำร้านอาหารเครื่องดื่มตลอดนะครับ มาแล้วไม่ต้องกลัวนะครับ อ่าที่นี่มี อ่าเต็นท์ให้เช่าพร้อมครับ มาตัวเปล่าก็ได้นะครับ มีครบทุกอย่างนะครับ อาหารการกินเขามีบริการให้นักท่องเที่ยวยันมืดเลยนะครับนะฮะ อ่าทางด้านล่างสัน อ่างนะครับ ก็จะมี อ่าเต็นท์กางกันเต็มเลยครับ มาปิกนิกกันเป็นครอบครัวนะครับ อ่าตอนนี้คือข้างหน้านี่เป็นจุดให้บริการนะครับ ตอนมาผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เนี่ย เที่ยวชมอ่าเที่ยวชมธรรมชาติอ่างเก็บน้ำวังบอนนะครับ ก็เปิดตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ อ่าแต่ตอนเนี้ยเจ้าหน้าที่บอกว่าก็เข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่า เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามากางเต็นท์กันนอนกันเยอะแล้วนะครับ อ่า ห้องน้ำอยู่ไหน อ่า ตอนนี้ผมก็อาบน้ำเสร็จไปที่เรียบร้อยครับห้องน้ำจะอยู่ทางด้านนั้นนะครับ ก็ใหญ่มากเลยครับ มี อ่าสาธารณสุขครบครันเลยนะครับ
ตอนนี้ก็มืดมากแล้วครับได้เวลาเข้าไปนอนแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดินทางต่อครับ แทนแทนแทน วันนี้อาจจะลำบากหน่อยนะครับ มีแต่เต็นท์นะครับไม่มีที่นอนไม่มีหมอน ไม่มีอะไรเลย นอนกันแบบนี้แหละครับ แข็งเป๊กเลยวันนี้ ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยครับ ผ่านมาก็เลยแวะเข้ามา ดูสถานที่เลยจัด มันมืดแล้วครับเลยต้องนอนสักงีบครับ